สวัสดีครับมื้อนี้ผมมาเฮ็ดเวียกซอยพออยู่กับ บทบาทจากวัดทงครับ
ยังครับ
<coughs> มื้อนี้มาเฮ็ดคอกงัวครับ
ใส่ขอกงัว
โอ้ย
ใส่คือว่าไม่เฮ็ดเวียกซอยพ่อคือบ่เฮ็ด
กันไทยคลิปกัน
อะไรก็ถือไทยบ่ติหลายลูก ฮะ ปวดแขน อุ้ย ครับพอดีมื้อนี้ รื้อคอกงัว เมื่อวานในเรือนะครับมื้อนี้วันอาทิตย์ เทพื้นมันใหม่ พอดีพื้นมันแตก ครับ ผู้เฒ่าเฮ็ดไว้หลายปีแล้ว เป็นคอกเก่านะครับเนาะ บ่ได้ใช้งาน ก็เลยสิมาปรับปรุงแก้ไขพาน้องบดมาเฮ็ดครับ เมื่อวานนี้ รื้อกับ ผู้เฒ่านะครับอยู่บ้าน รื้อทำความสะอาด มื้อนี้ก็เลยว่าสิพาน้องโบดเนาะครับเนาะ มาเทปูน มื้อนี้ บ่ายค่อยๆครับมื้อนี้ เกิบบ่ใส่ครับ สุมขยะอยู่พี่น้อง อันนี้กำลังสิเฮ็ดแบบ พื้นเก่ามันทรุดมันแตกครับ เทิงห้อยงัวเหยียบนำเนี่ย เทิงดินมันทรุด <coughs> เสาก็หัก ข้อเสา จะเทปูนใหม่นะครับเทพื้นใหม่ อ่า มีเวลาได้ไปเลาะตลาดงัวครับพี่น้องพอได้ซื้อเขามาขุน ถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่ง อันพุ่นกะ คอกงัวกันเนาะครับเนาะ ตอนนั้นมีงัวอยู่ ไปลูกมา พาน้องบด ย่างเหรียญก่อนครับพี่น้องต่างเซามีแห้ง ทางพุ่นกับป้าหญ้านะครับเฮ็ดหยังลูกเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังอย่าไปฉีงพ่อติล่ะ นี่ตายลูกมันแห้งแล้งอยู่
ไปงัวมันมากิน
นี่แหละครับคอกงัว อีกคอกหนึ่ง ก็ก็อยาก ชำรุดทรุดโทรมเนี่ยแหละครับพี่น้องใช้งานมาหลายปี อันนี้ก็ว่าสิรื้อเฮ็ดใหม่กันครับ งัวหนองบด อยู่นี่มีแต่งัวผูนะครับงัวขุน มีอยู่สี่ตัวบามัน กับ เทาเหรียญพี่น้อง อันนี้เพิ่นว่าลูกซีไว้ครับซื้อมาจาก บ้านพง ซี วาย ศูนย์เก้าหกเจ้ามดเอกแต่เป็นตัวผูนะครับ สีกับว่าแจ๊ดไปดอกพี่น้อง บ่สมพอ อันนี้ซาโลเล่ เฮ็ดอิหยังลูก หาหยังมาให้มัน นี่ครับคอกเก่าก็อยากพังเนี่ยพี่น้องอันนี้ก็สิรื้อมาเฮ็ดใหม่กันครับ ว่าสิรื้อออกเฮ็ดใหม่ แต่ว่าโครงสร้างก็ยังพอใช้ได้อยู่ แต่ว่า พวก เอ่อคอกพวกนี้อยากพังเนาะครับ
แกเบิดสุขอก
โอ้เป็นตาอิ่มพักน้องงัวนะลูก มันอิ่มอยู่บ่ลูกนี่
ได้สิเอามาให้
อันนี้มีแต่งัวขุนเนาะครับพี่น้อง อาจจะเป็นงัว ประมาณว่างัวกลางน้ำนี่แหละครับ ใครสนใจก็มาเบิ่งได้นะครับเนาะ พิกัดกะ บ้านทับสยาม เอ่อ ตำบลกุดซุ่มเนาะครับ อำเภอกุดซุ่ม ยโสธร ครับ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก จมนเอก ตัวผู้นะครับ อายุประมาณปีหนึ่ง ก็บ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องงัวตัวนี้ แต่ว่าก็งามอยู่